อาจารย์ใหญ่อย่างคุณดีแลนเขาทำของตกแบบนี้ตลอดทั้งวันเลย นี่มันกล่องอะไรกันนะ มีป้ายเตือนเต็มเลยอะ แบบนี้ต้องไม่ดีแน่นอน เขาเพิ่งจะปลดปล่อยพลังแห่งธาตุทั้งสี่ในวิทยาลัยของเขาน่ะ เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่า แต่ในที่สุดพวกเขาก็มาปรากฏตัวต่อหน้าเขาเลย เจ้าแห่งไฟ ราชินีแห่งสายน้ำ คุณชายธาตุดิน และเจ้าชายสายลม อาจารย์ใหญ่เขาช็อกไปเลยล่ะ พวกเราต้องควบคุมพวกเขาหน่อยแล้ว ไม่งั้นมันต้องเป็นต้นเหตุแห่งวันสิ้นโลกแน่นอน คำขวัญของโรงเรียนนี้ก็คือการศึกษาเป็นเรื่องของทุกคน
So, and this year our lesson, uh...
นักเรียนพิเศษ พิเศษแบบนี้ก็ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ
Okay, English tenth grade, uh...
ในระหว่างคาบเรียน
Hey!
ความเครียดจากการเรียนในห้องนั้น สามารถทำให้พลังของพวกเขาตื่นขึ้นได้ เดี๋ยวน้ำจะช่วยดับไฟเอง แล้วใครจะมาช่วยทำให้ตัวของอาจารย์แห้งล่ะ ไม่มีพลังแห่งผ้าเช็ดตัวด้วยละสิ ถึงเวลามาสนุกกันหน่อยแล้วล่ะ คุณดีแลนเขาพร้อมมาก หนุ่มสายลมเขาเก่งเรื่องการเล่นแซกโซโฟนมากเลยล่ะ นักเรียนทุกคนควรจะระวังกันสักหน่อย แล้วพวกเขาก็ไม่ควรที่จะเต้นไปรอบห้องด้วยนะ แต่ดูเหมือนว่าวันนี้จะมีคนมาขัดขวางการแสดงของพ่อหนุ่มสายลม แซกโซโฟนไม่เห็นจะมีเสียงเลยอะ พ่อหนุ่มสายลมเขาเริ่มจะตื่นเต้นแล้วด้วย เดี๋ยวก่อนนะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ทำไมไม่มีใครชอบเพลงนี้เลยอะ การแสดงนี้มันดีจะตาย ดูเหมือนว่าสาวสายน้ำจะมีคนแอบชอบด้วยล่ะ เขาเอาช่อดอกไม้มาให้เธอด้วย มันดูดีมากเลยเนาะ เธอรอที่จะเอาเรื่องนี้ไปบอกเพื่อนของเธอไม่ไหวแล้ว นี่สาวสายน้ำเธอไม่สงสัยช่อดอกไม้นี่เลยเหรอเนี่ย เธอน่าจะดูให้มันดีๆหน่อยนะ เพราะว่าช่อดอกไม้เนี้ยกำลังจ้องมองเธออยู่น่ะ ช่อดอกไม้นี่มันมีตาด้วยเหรอเนี่ย นี่มันพ่อหนุ่มธาตุดินน่ะ ดูเหมือนว่าเขาจะเก่งเรื่องการใช้พลังของเขามากเลยนะเนี่ย แบบนี้มันละเมิดความเป็นส่วนตัวของเธอนะ เธอจะไม่ทนกับเรื่องแบบนี้แน่นอน สงสัยว่าแผนของหนุ่มธาตุดินจะล้มเหลวอีกแล้วล่ะ ลาก่อนนะจ๊ะพ่อหนุ่ม สาวสายน้ำอย่างฉันไม่ร้องไห้ให้นายหรอก พ่อหนุ่มสายลมเขาไม่ได้แค่หล่อนะ เขายังแข็งแรงมากเลยด้วย ใครจะแข็งแรงกว่ากันนะ ระหว่างพ่อหนุ่มธาตุดิน หรือพ่อหนุ่มธาตุลม มาดูกันเลยดีกว่า ที่นี่เขาอนุญาตให้ใช้พลังพิเศษของเขาได้ด้วยนะ ถึงแม้มันจะไม่ค่อยแฟร์นะก็ตาม หนุ่มธาตุดินเขาใช้ต้นไม้ของเขาในการจัดการหนุ่มธาตุลม เขาจะแสดงให้เห็นว่าใครกันแน่ที่แข็งแรงกว่ากันน่ะ สงสัยหนุ่มธาตุลมต้องไปออกกำลังกายเพิ่มหน่อยแล้วล่ะ หนุ่มธาตุดินเขาชนะด้วยพลังความแข็งแรงดั่งภูเขาของเขาและต้นไม้ของเขาน่ะ
Oh.
Boom.
สาวๆ พยายามที่จะอยู่ห่างหนุ่มๆ เท่าที่จะเป็นไปได้ หืม สาวธาตุไฟเธอไปซ่อนอยู่ที่ไหนนะ
Huh?
คุณช่วยหนุ่ม
Friends, where could they be?
ธาตุลมหาเธอหน่อยสิ บอกกันมาได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง เขาจะได้หาเธอเจอไงล่ะ ตอนนี้เขาคงต้องใช้แว่นตาวิเศษกันหน่อยแล้ว ยังไงความร้อนของเธอก็หลบแว่นตาอันนี้ไม่ได้หรอกนะ
Uh-huh.
แต่ดูเหมือนกลิ่นหอมๆของมื้อเที่ยงจะช่วยเธอไว้ อืม แบบนี้ใครจะไปต้านทานไหวล่ะ แต่มันน่าจะอุ่นสักหน่อยนะตู้ล็อกเกอร์นี่แหละร้อนมากเลย
Mm. Uh-huh. Ow.
อ้าว นี่แหละพลังความรักอันเร่าร้อน
Ow.
กินแบบนี้ก็คงจะได้แหละมั้ง
Ah.
ห้องของสาวๆรกมากเลยล่ะ ถึงเวลาทำความสะอาดแล้ว แบบนี้ใครจะไปโฟกัสเรื่องการทำการบ้านได้แล้ว พลังของสาวสายน้ำคงช่วยได้เยอะเลย แต่สาวธาตุไฟเธอไม่ช่วยอะไรเลย แบบนี้มันไม่แฟร์เลยนะ เธอน่าจะหยุดส่งอีโมจิรูปไฟใน Instagram ได้แล้วนะเนี่ย สาวธาตุน้ำเธอต้องการความช่วยเหลือน่ะ ไม่ใช่ไฟแบบนี้
Oh my god.
โอ้เธอนี่เป็นคนอารมณ์ร้อนจริงๆเลยนะ แล้วแบบนี้ใครจะทำความสะอาดเถ้าถ่านพวกนี้ล่ะ แบบนี้เขาคงไม่เรียกว่าช่วยหรอกนะ หนุ่มธาตุดินไม่เคยเลิกฝันถึงสาวธาตุน้ำเลยล่ะ เขาอยากจะบอกความรู้สึกของเขา บางทีพวกเขาอาจจะได้จูบกันก็ได้
Um. What? What? Oh, no, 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 no.
ดูเหมือนหนุ่ม ธาตุลมเขาจะเข้ามาเห็นแล้วล่ะ
Don't get me wrong.
เขาก็ชอบสาวธาตุไฟมากเหมือนกัน
Funny.
แต่เธอก็ไม่ยอม ให้เขาอยู่ใกล้เลย
Okay, okay. Uh, uh-huh.
การจูบกันนั้นก็ ไม่ใช่ไอเดียที่ดีสักเท่าไหร่
Oh, no.
มันอันตรายมากเลยล่ะ
What? Uh,
หนุ่มธาตุดินเขาอยากได้ความสงบมากกว่าน่ะ ไม่ใช่ความสัมพันธ์แบบยุ่งเหยิง
mm.
นักเรียนธาตุทั้งสี่ก็ต้องสอบเหมือนกับนักเรียนธรรมดาธรรมดาเหมือนกันนะ ตอนที่สาวๆกำลังตั้งใจทำข้อสอบกันอยู่ หนุ่มๆก็ตั้งใจลอกมากเลยล่ะ หนุ่มธาตุดินเขาเตรียมโพยข้อสอบมาด้วย เขาก็เลยทำข้อสอบเสร็จเร็วมาก ตอนนี้เขาพักผ่อนได้แล้วล่ะ
Do.
คุณดีแลนเขาไม่ชอบเรื่องนี้เลยล่ะ
And three
นายลอกข้อสอบแล้วยังแอบมานอนหลับในห้องสอบอีกเนี่ยนะ
Three, two, one.
อรุณสวัสดิ์นะหนุ่มธาตุดิน
Back in the room.
เต็มที่ไปเลยก็แล้วกัน
Uh, um, uh,
นี่แหละเกรดของนาย สาวธาตุน้ำเธอม้วนผมของเธอไม่ได้เลย ผมของเธอมันเปียกมาก
What?
นี่แหละคือประโยชน์ของการมีเพื่อน มันดีมากเลยล่ะที่เพื่อนมีพลังพิเศษแบบเนี้ย มือของสาวธาตุไฟเธอเจ๋งกว่าที่หนีบผมเยอะเลย
Oh, thank you.
คราวหน้าเธอน่าจะลองเสียบปลั๊กหน่อยนะ
Uh?
หนุ่มธาตุดินเขามีเมล็ดพืชแบบนี้เป็นมื้อเที่ยง เพียงแค่ใช้เวทมนต์นิดเดียวเมล็ดพืชพวกนี้ก็จะกลายเป็นเมล็ดพืชแบบเดิมนั่นแหละสงสัยเขาต้องไปฝึกมาเพิ่มหน่อยแล้ว วันนี้เขาจะได้กินมื้อเที่ยงไหมเนี่ย สาวธาตุน้ำเธอไม่ทิ้งเพื่อนหรอกนะ
Huh?
แค่น้ำเพียงหยดเดียวจากเธอก็เหมือนเวทมนต์เลยล่ะส่วนสาวธาตุไฟเธอก็สามารถทำกาแฟให้คุณได้ถ้าคุณจ่ายตังค์ให้เธอน่ะ
Wow.
In the morning?
ส่วนหนุ่มธาตุลมเขาก็มีเงินเยอะมากเลย
I coffee, please.
แบบนี้เขาจะใช้หมดไหมเนี่ย
Go.
ตอนที่หนุ่มธาตุลมกำลังหลับอยู่นั้นเขากรนเสียงดังมากเลยนี่มันพายุหรือเปล่าเนี่ย
Move on.
หนุ่มธาตุดินเขาทนไม่ไหวแล้วล่ะ เขาก็เลยพลิกตัวให้หนุ่มธาตุลมสักหน่อย อะไรกันเนี่ย เขากรนจนตัวเขาลอยขึ้นจากพื้นเลยเหรอ นี่มันไม่เห็นจะช่วยเลยเลยอะ หนุ่มธาตุดินก็เลยหาอะไรมาอุดจมูกเขาสักหน่อย
Ooh.
หนุ่มธาตุลมกะว่าจะสารภาพความรู้สึกของเขาด้วยจดหมายแบบนี้แหละ
What?
แบบนี้สาวๆต้องชอบแน่ ใครจะไปปฏิเสธเขาได้แล้ว นี่แหละเป็นวันที่ดีที่สุดในชีวิตของเขาเลย แต่เขาก็ควรจะระวังสาวสุดฮอตคนนี้ไว้หน่อยนะ หนุ่มธาตุลมทำให้สาวสุดฮอตเธอฮอตกว่าเดิมอีก สงสัยจะต้องใช้เครื่องป้องกันหน่อยแล้ว แบบนี้ดีขึ้นเยอะ ตอนที่สาวธาตุไฟและหนุ่มธาตุลมอยู่ด้วยกัน ดูเหมือนว่าหนุ่มธาตุดินเขาจะใช้โอกาสนี้แหละในการสารภาพรักกับสาวธาตุน้ำ เนี่ยมันโดนใจมากเลย เธอร้องไห้ใหญ่เลย วันนี้ฝนต้องตกหนักแน่เลยอะ หนุ่มธาตุดินเขาน่าจะเอาร่มมาด้วยนะ สงสัยวิทยาลัยแห่งนี้จะกลายเป็นสระว่ายน้ำแล้วล่ะ แบบนี้คุณพานโรงต้องทำงานหนักแน่นอน
Guys, go, go, go.
คราวหน้าอย่าร้องไห้อีกนะ คุณดีแลนเขาทำให้เด็กๆธาตุทั้งสี่สงบลงได้แล้ว ตอนนี้งานของเขาก็สำเร็จแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าวันนี้พวกเขาจะมีเรื่องทะเลาะกันแล้วล่ะ แล้วเรื่องนี้ก็ทำให้ทุกอย่างพังหมดเลย มันเกิดจากความเข้าใจผิดน่ะ รูบี้ไม่เคยคิดมาก่อนเลยว่านิกเขาชอบที่จะทำแบบนี้ เขาอยากจะเป็นสไตลิสต์น่ะ แต่เขาก็ทำทุกอย่างไหม้ไปหมดแล้วล่ะ ทุกครั้งที่รูบี้ร้องไห้ รูเมทของเธอก็เบ่งบานสุดๆเลย มันก็เลยทำให้ห้องของเธอกลายเป็นป่าไปเลย รูบี้ต้องใจเย็นๆก่อน สาวขี้เศร้าคนนี้เป็นตัวแทนของธาตุดิน ก็เหมือนกับต้นไม้ทุกต้นนั่นแหละ เจนนี่ชอบนอนหลับ แล้วก็ตากแดดอุ่นๆมากเลย แต่ดูเหมือนว่าวันนี้เธอจะไม่ค่อยได้เห็นแสงแดดหรอกนะ เพราะว่าดีแลนเขาชอบมาอยู่แถวนี้ เขาสามารถควบคุมลมและก้อนเมฆได้ ก้อนเมฆของเขาบังแสงอาทิตย์ของเจนนี่หมดเลยอะแบบนี้เธอคงไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ นิกเขาอยากอธิบายทุกอย่างให้รูบี้ฟัง และเขาก็อยากจะให้ของขวัญเธอด้วย เพื่อที่จะทำให้เธอรู้สึกดีขึ้น แต่เงินที่เขาได้มา มันกลายเป็นเถ้าถ่านไปหมดแล้วอะแต่นิกเขาเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์มากเลยนะ และพลังแห่งไฟของเขาก็ทำให้เขาใจร้อนอยู่เสมอ เขาอยากจะลองแกล้งเจนนี่เพื่อที่จะหาเงินดูสักหน่อย การหลอกเธอมาเป็นเรื่องง่ายมากเลย ถึงแม้ว่าเธอจะไม่ใช่คนที่เรียบร้อย แต่สาวธาตุดินก็เป็นคนที่มีเงินเยอะมากเลยล่ะ เพราะว่าเธอสามารถปลูกต้นเงินต้นทองได้ไงล่ะ นี่แหละพรสวรรค์ของเธอ แล้วนิกเขาก็อยากได้มากเลยล่ะ แต่เขาไม่รู้วิธีการปลูกต้นไม้เอาซะเลยแต่รูบี้คิดว่านิกเขาเอาต้นไม้มาให้เธอน่ะ บางคนก็ได้ทุกอย่าง ส่วนบางคนก็ไม่เคยได้อะไรเลย นิกคิดว่านี่มันไม่แฟร์เลยล่ะ เขาก็เลยลองแกล้งเพื่อนของเขาดูสักหน่อย การดวลกันแบบนี้มันเป็นเรื่องที่ผิดกฎนะ พวกเขาเลยต้องแก้ปัญหาด้วยการเล่นวิดีโอเกมแบบนี้แทน การต่อสู้กันในวิดีโอเกมมันดีกว่าเยอะ เพราะพวกเขาจะได้ไม่ต้องห่วงเรื่องผลกระทบกับข้าวของไงล่ะ ห่วงแค่เรื่องนิ้วก็พอ เจนนี่ต้องผ่านฤดูกาลมามากมายเลยล่ะ แต่ถ้าดูจากแสงที่เธอได้รับมาวันนี้แล้ว คงจะถึงเวลาที่ต้องเปลี่ยนจากฤดูร้อนไปเป็นฤดูใบไม้ร่วงแล้วล่ะ มาผลัดใบกันเลยดีกว่า ตอนนี้เจนนี่ดูดีมากเลย แต่อย่าลืมไปนะว่าวัชพืชแบบนี้มันขึ้นเร็วมากเลยล่ะ ดีแลนเขาขอเจนนี่เป็นแฟน และเธอก็ตอบตกลงด้วย ตอนนี้เขาเลยพยายามอย่างหนักเพื่อให้เธอประทับใจในตัวเขาด้วยพลังของเขานี่แหละ การชนะการปาเป้ามันเป็นเรื่องที่ง่ายมาก ถ้าคุณสามารถควบคุมลมได้แบบนี้ ปกติดีแลนเขามักจะโดนแบนจากงาน festival แบบนี้น่ะ เพราะว่าเขาชนะเกมพวกนี้เสมอ แล้วมันก็มีผลกระทบกับคนอื่น แต่อย่างน้อยมันก็ทำให้สาวๆประทับใจแหละคุณรู้อะไรไหม สาวธาตุน้ำและสาวธาตุดิน เธอไม่ควรที่จะดูหนังเศร้าๆด้วยกันหรอกนะ เดี๋ยวคุณก็จะรู้ว่าทำไม บางครั้งสาวธาตุน้ำก็เป็นคนที่อารมณ์อ่อนไหวมาก และสาวธาตุดินก็ควรจะอยู่ไกลๆเธอไว้หน่อย ไม่งั้นมันจะต้องมีโคลนเต็มไปหมดแน่นอนพวกเขาอยากจะเล่นเกมกับคุณสักหน่อยน่ะ คุณรู้ไหมว่าแหวนของใครอยู่ในแก้วใบไหน เดี๋ยวดีแลนเขาจะช่วยสลับแก้วให้เอง ตอนนี้ตาคุณแล้วล่ะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ถ้าดีแลนเขามาปรากฏตัวที่ปาร์ตี้แบบนี้ ที่นี่มันคงจะสนุกสุดๆเลยล่ะ เพราะว่าดีแลนเขาเป็นคิงของปาร์ตี้เลย คุณรู้ไหมว่าพวกเขาเรียกเขาว่าอะไร ดีแลนพ่อหนุ่มเฮอริเคนไงล่ะ นิกเขาไม่ค่อยชอบปาร์ตี้แบบนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ ถึงแม้เขาจะเป็นคนที่อารมณ์ร้อน แต่เขาก็เป็นคนขี้อายเหมือนกัน แต่รูบี้อยากจะลองเปลี่ยนแปลงเขาดูสักหน่อย การดวลกันของพวกเขาทำให้ปาร์ตี้นี้ดูสนุกขึ้นเยอะเลย ดูเหมือนว่าพวกเขาจะสนุกกันมากเลยนะเนี่ย คุณคิดว่าสาวธาตุดินเป็นคนที่มักจะถูกแกล้งง่ายๆงั้นหรอ ไม่ใช่หรอกนะ ตอนแรกเธอก็ดูเหมือนว่าจะเป็นแบบนั้นแหละ แต่ไม่ว่าการแกล้งไหนที่มีน้ำเข้ามาเกี่ยวข้อง มันก็ทำให้เธอมีพลังเพิ่มขึ้นเยอะเลย เธอชอบมากเลยล่ะ ที่พวกเขาทำให้เธอรู้สึกชุ่มชื่นแบบนี้ ดีแลนกับนิกทะเลาะกันบ่อยมากแต่พวกเขาก็ยังเป็นเพื่อนสนิทกันมากเลยนะ พวกเขาคอยช่วยเหลือกันเสมอ ถึงแม้ว่ามันจะแปลกๆหน่อยก็ตาม อย่างเช่นตอนที่นิกเขาต้องการความเร่าร้อนแบบนี้ไง ดีแลนเขาช่วยทำให้รูบี้ประทับใจนิกสุดๆ เขาทำให้เธอละลายไปเลย เขาก็เหมือนกันแหละ ถ้านิกไม่ได้เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ เดทนี้คงจะพังทลายไปแล้ว แต่เขาก็มีแผนดีๆเสมอ และเขาก็เก่งเรื่องการทำอาหารมากเลยนะ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่ค่อยมีเงิน แต่เขามีความสามารถสุดๆ แบบนี้รูบี้น่าจะช่วยได้อยู่แล้วละเนาะบางครั้งการอยู่กับเจนนี่ก็เป็นเรื่องยาก เพราะว่าสาวธาตุดินนั้นเป็นคนที่ไม่ค่อยเรียบร้อยสักเท่าไหร่ เธอทำให้ทุกที่เลอะเทอะไปหมด และการที่คิดจะเปลี่ยนแปลงมันก็เป็นเรื่องที่ยากสุดๆ เพราะว่าความเลอะเทอะนี่แหละเป็นส่วนหนึ่งของเธอ ก็เธอเป็นสาวธาตุดินน่ะ โชคดีที่รูบี้เก่งเรื่องการทำความสะอาด เพราะว่าน้ำสามารถกำจัดความสกปรกแบบนี้ได้ไงล่ะ นี่เป็นทีมที่ดีมากเลยนะเนี่ย รองเท้าธรรมดาไม่สามารถทนพลังของพวกเธอได้หรอกนะ รูบี้เธอมีของที่พิเศษกว่านั้นเยอะเลย เพื่อที่จะเซอร์ไพรส์เจนนี่ เธอได้สั่งรองเท้ารุ่นพิเศษ เพื่อที่มันจะได้ช่วยปลดล็อกพลังพิเศษของเจนนี่ แฟนของพวกเธอก็ควรจะมีรองเท้าแบบนี้เหมือนกัน มันดูเหมาะกับพวกเขามากเลยล่ะ คุณว่างั้นไหม คุณชอบธาตุไหนมากที่สุดหรอ ทำไมล่ะ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง ไว้เจอกันใหม่ในช่อง Troom Troom Trick